โอเค สมาชิกเพิ่ม
Bike Friday Bike Friday
พี่เมย์นำตาม
14อะคะ
คน
14 คันทั้งหมด
ไป
อนิสา
ไปเลย ผมถ่ายทำทุกคนไปเลย
ไปก่อนไปก่อน
ที่หัวฟูฟูอ่ะ ยังอยู่ไหม
ครับ
ไปอยู่คือแล้วเขา
ไปยัง
ไปอยู่
แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปคุย กลับไปช่วย